Not connection good.
มันจะเหมือนอะไรนะ
Area เนอะ Not good.
เหมือนไข่กระทะไข่
ไม่ได้
ที่นี่ไม่ค่อย
ใช่ไหม
อ๋อมีไฮ Wi-Fi
Thank you, good man.
อร่อยไหมพี่
มี Wi-Fi ข้างในได้
ได้ได้โอเค
You need the pack methi.
หืม
Methi pack and roti หนึ่ง plate ไหม
เอาไปที่นู่นใช่ไหมห่อไปไหม
ได้ได้
ถ้าเขาห่อใส่ตัวนี้ไปไหม
อืมเราจะได้ไม่ต้องยุ่งยาก
อืม
โอเค
Now you
อย่างนี้ดีไม่ต้องวุ่นวาย
โอเค
โอเค
แต่ที่นู่นมีไหม hotel ที่นู่นมีไหม
Yeah, have, but not same same, another another.
ไม่ต้อง ถ้าที่นู่นมีแบบนี้ก็ไม่ต้อง
อืมอืมอืม
ไหม ที่นู่นมีแบบนี้ไหม
แบบนี้ไม่แบบนี้ได้มันเป็น same same ไม่มี different different eating.
อืม
เป็นไรเปล่า
เดี๋ยวสักคิดจะพูดให้โรตีซับจีไหม
ลูกก็ไม่สบาย
Next.
อันนี้เขาเรียกซับจี
อันนี้กาแฟเรา
โรตีกาแฟโอ้กาแฟ
โอเค
กาแฟนมอาลูชา
हाँ लालू मामू खाना खाए तो थोड़ा हाँ हो गलो है ठीक तो करे ना
हम्म।
तो एक प्लेट पैक कर दीजिएगा ये वाला पराठवा और अंडा और कटोरी में पैक होगा सब्जी।
हो जाएगा है silver foil box.
Fibre box है ना उसमें पैक
सब्जी कर दे, पराठा कर दे और ये आमलेट।
दो वो पराठा कर दीजिएगा।
दो पीस ना?
और एक पीस आमलेट और सब्जी।
เจอฝนหน่อยไม่รู้อยาก